โอ้ยคุณพี่เลิศ ชอบจบ ครบในหนึ่งเดียว สวัสดีครับผมผมโก้นะครับผมอาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับปัจจุบันเนี่ยทำอาชีพเป็น Makeup Artist นะครับจะมีปัญหาเรื่องของการปวดมากๆเลยครับ ก็จะรู้สึกว่าเป็นเป็นการปวดในช่วงของอ่าข้างหลังนะครับผมเป็นเป็นแผ่นหลังแล้วก็บั้นท้ายหลังเนี่ยจะค่อนข้างที่จะปวดมากเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราเราเกร็งหลังบ่อยมากเวลาที่เราทำงานครับ โหถ้าพูดหนึ่งถึงเก้าเนี่ยโก้ให้เก้าเลยครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะปวดมากก็เวลาที่เราแบบนั่งแต่งหน้าเนี่ยเราต้องใช้ใช้ข้างหลังเนี่ยเกร็งหลังตรงอยู่ตลอดเวลาพอเวลาหลังจากที่เราทำงานเสร็จเนี่ยพอเราคลายลงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะปวดมากแล้วก็เวลานอนเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่าแบบมันตึงไปหมดเลยครับผม
อันนี้เดี๋ยวของน้องที่มีปัญหาเรื่องของอาการปวดหลังใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอเช็คตำแหน่งของก้มก้มลงรู้สึกปวดตรงไหนบ้างตึงหลังไหม
รู้สึกปวดตึงหลังครับแล้วก็แบบไล่ขึ้นมาถึงนี่เลยครับ
ตึงหลัง ถึงตำแหน่งตั้งแต่ขาปวดไหม
ใช่ครับ
อย่างเช่นเคสของน้องโก้ก็คือว่าเขาจะก้มได้แค่ประมาณสัก
นิดเดียวครับ
นิดเดียวก้มได้แค่นี้ก็ถ้าหากคนในที่อ่าปกติก็สามารถที่จะก้มได้ถึงสุดพื้น อันนี้ภาวะของคนที่กล้ามเนื้อหลังแล้วก็ขาปกติอันนี้ความปกติของ body ของเราแต่ลักษณะของน้องมีปัญหาเรื่องของการผิดปกติของกล้ามเนื้อที่มีการหดเกร็งตึงด้วยพฤติกรรมเดิมๆแล้วก็นานทำให้เกิดการสะสมคือหลักการของการบำบัดของเราก็จะให้ผู้ป่วยนอนบนเตียงหยกร้อนบำบัดเพื่อต้องการที่จะให้กล้ามเนื้อเกิดการคลายตัวพังผืดอ่อนและนิ่มลงมันจะทำให้เกิดการคลายตัวได้ดีเราจะเน้นจุดปวดที่เป็นประเด็นและเป็นปัญหา ให้ให้ตรงจุดตัวนี้ก็คือว่าเราจะปลดล็อกได้ง่ายและไวไม่ใช้ระยะเวลานานนะคะตัวนี้เห็นผลไวค่ะ
ลองดูกันนะครับ
พร้อมแล้วก็ ลุยเลยจ้า
ค่ะ อ่านแล้วพี่